เคาะลูกหนังครับจ่าแตงครับมาขยี้ประเด็นข่าวที่น่าสนใจประจำวันทาง Toon United วันจันทร์หน้าแล้วนะครับผมที่เราจะทราบผลว่าใครจะเป็นสุดยอดนักเตะแห่งปีนะครับผมหรือรางวัลบัลลงดอร์ซึ่งถือว่าเป็นเกียรติยศสูงสุดของนักเตะนะครับที่อยากจะได้ครอบครองไปซึ่งก็อย่างที่ทราบกันดีว่าช่วงหนึ่งนั้นคริสเตียโนโรนัลโดแล้วก็ lionel messi นั้นก็ต่างฝ่ายต่างก็ผลัดกันได้รางวัลนี้ไปนั่นเองนะครับแต่ว่าทั้งสองคนนี้ก็ถึงช่วงของปลายอาชีพแล้วนะครับก็ตอนนี้เข้าสู่ยุคใหม่อย่างเป็นทางการแล้วก็หลายต่อหลายคนนะครับก็รอลุ้นว่าหลังจากนี้แล้วใครนั้นจะสามารถคว้ารางวัลไปครอบครองนั่นเองนะครับสื่อทางฝั่งของแดนกระทิงนะครับก็ได้มีการหลุดโผนะครับผมรายชื่อผู้ที่จะได้รางวัลนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งก็ต้องบอกว่ามีการหลุดออกมาอย่างไม่เป็นทางการนะครับซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเชื่อได้หรือเปล่านั่นเองนะครับซึ่งงานมอบรางวัลบัลลงดอร์นะครับประจำปีนี้ถูกกำหนดให้จัดขึ้นในวันจันทร์ที่ 28 ตุลาคมนี้หรือว่าจันทร์หน้าที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสนั่นเองนะครับโดยมีการคาดหมายกันว่าจะเป็นการแย่งชิงระหว่าง 2 นักเตะนะครับก็คือทางฝั่งของโรดี้นะครับผมกองกลางห้องเครื่องทีมชาติสเปนแล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับหลังจากที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมตลอดฤดูกาลรวมไปถึงการเป็นเสาหลักนะครับผมช่วยให้ทีมชาติสเปนนั้นคว้าแชมป์ยูโรไปครอบครองล่าสุดนั่นเองนะครับกับอีกหนึ่งคนก็คือวินิซิอุสจูเนียร์นะครับแนวรุกจาก real madrid นะครับผมแล้วก็ทีมชาติบราซิลนั่นเองนะครับซึ่งฤดูกาลก่อนนั้นก็เป็นส่วนสำคัญนะครับที่ช่วยให้ ทีม real madrid นะครับผมคว้าแชมป์ยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกไปครอบครองนั่นเองนะครับก็ต้องบอกว่าทั้งคู่นั้นมีความร้อนแรงเอาสุดๆนั่นเองนะครับซึ่งล่าสุดนะครับอาร์สื่อชื่อดังของประเทศสเปนนะครับผมก็ได้มีการรายงานนะครับโดยการระบุว่าทางฝั่งของวินิซิอุสจูเนียร์นั้นจะได้รางวัลนี้ไปครอบครองนะครับผมซึ่งจะได้สัมผัสเกียรติยศชิ้นนี้เป็นครั้งแรกนะครับผมหลังจากที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับ real madrid นั่นเองนะครับทั้งนี้ในซีซั่นที่ผ่านมานะครับ 2023-2024 นั้นดาวเตะชาวแซมบ้าระเบิดฟอร์มยิงประตูไปได้ถึง 24 ลูกนะครับในทุกรายการบวกกับอีก 11 แอสซิสต์นะครับพาทีม real madrid คว้าทั้งแชมป์ลาลิกาสเปนแล้วก็แชมป์ฟุตบอลยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็น ข่าวสั้นๆนะครับผมจากฝั่งอาร์สนะครับผมที่มีการหลุดรายชื่อผู้ที่จะได้รางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำปีนี้ไปครอบครองหรือนักเตะบัลลงดอร์นั่นเองซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเชื่อถือได้อย่างไรนะครับผมเนื่องจากว่าอาร์สนั้นถือว่าเป็นสื่อหนึ่งที่เป็นกระบอกเสียงให้กับ real madrid นั่นเองนะครับแล้วก็ได้มีการลั่นเรื่องนี้ออกมานะครับผมแต่ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าวันจันทร์นี้จะเป็นใครซึ่งหลายฝ่ายนะครับผมก็คาดการณ์กันต่างๆนานานะครับไม่ว่าจะเป็นวินิซิอุสจูเนียร์ก็ดีหรือทางด้านของโรดี้ซึ่ง2คนนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นนักเตะที่ทำผลงานได้อย่างคงเส้นคงวาที่สุดนะครับของฤดูกาลที่ผ่านมานะครับโดยเฉพาะทางฝั่งของโรดี้เองเนี่ยก็แม้ว่าจะไม่ได้มีสถิตินะครับผมในการถล่มประตูอะไรมากมายเนื่องจากว่าเป็นกองกลางตัวรับนั่นเองแต่ว่า เรื่องของการเป็นเสาหลักนะครับที่ช่วยให้ทั้งแมนเชสเตอร์ซิตี้คว้าแชมป์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ 4 สมัยติดต่อกันรวมไปถึงการเป็นเสาหลักให้กับทีมชาติสเปนในศึกฟุตบอลยูโร 2024 ที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่าผลงานโดดเด่นเอามากเช่นเดียวกับวินิซิอุส จูเนียร์นะครับผมที่ผลงานเรื่องของเกมรุกนั้นบอกเลยว่าจัดจ้านเอามากๆนั่นเองนะครับดังนั้นเดี๋ยววันจันทร์ที่ 28 ตุลาคมนี้หรือจันทร์หน้าเราก็จะได้ทราบผลนะครับว่าใครจะเป็นฝ่ายคว้าบัลลงดอร์ไปนั่นเองนะครับและนี่คือทั้งหมดของเคาะลูกหนังกระจาแตงครับที่จะมาขยี้ประเด็นข่าวที่น่าสนใจประจำวันทาง Toon United แล้วก็ฝากที่กลุ่มของพวกเราด้วยนะครับที่ LINE @ตูน33วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ